ช่างแม่งเด็กชีวิตกูมายุ่งไรไม่สนปริญญาทำงานตั้งแต่ 16 ปีถึงกูจะเรียนไม่จบตีแต่ก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนไม่สนรถหรูกูมีปัญญาไปดาวผ่อนกูต้องดูแลคนรอบตัวกูว่าครอบครัวต้องมาก่อนและกูไม่สนว่ามึงมีคนหรือไม่มีแต่กูยังเชื่อเสมอว่าคนทำดีแต่แม่งต้องได้ดี
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมช่องภูมิแผ่นดินฟาร์มณเวลานี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ต้องสวัสดีและก็ขอบคุณนะฮะครอบครัวของภูมิแผ่นดินฟาร์มทั้ง 222 ท่านณเวลานี้นะครับ และก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ยอดติดตามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ และผมฝากไปยังท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมในภูมิโกมินได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมในภูมิโกมินอยู่ที่1ตะวันฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มของพี่ชายนะครับที่รู้จักกันนะฮะผมก็เลยได้มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับ การทำฟาร์ม การบริหารฟาร์ม การแก้ไขปัญหาต่างๆภายในฟาร์มนะครับ ก็ได้สาระน่ารู้ที่นำไปประยุกต์ใช้กับฟาร์มของเราได้ดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะอยากจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขแล้วก็การ บริหารให้ฟาร์มของเรานั้น อยู่รอดปลอดภัยจากการ เจ๊งนะครับ หลายๆท่านที่ทำฟาร์มเห็ดนางฟ้านะฮะก็มักจะพบเจอปัญหาคล้ายๆกันหมดนะครับ นั่นคือปัญหาแมลงนะครับ แล้วก็ปัญหาราเขียวนะครับ ซึ่ง2ปัญหาเนี่ยทำให้ เจ้าของฟาร์มนะฮะหรือผู้ที่ทำฟาร์มเกิดความท้อ เกิดความเหนื่อยใจนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ ตรงนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะฮะว่าเราจะทำยังไงนะฮะถ้าอยากไปต่อก็ศึกษาหาความรู้ให้มากขึ้นนะฮะหรือว่าจะพอแค่นี้แล้วเปลี่ยนสายใหม่ เราก็ไม่ว่ากันนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ถ้าเราชอบเราก็ทำต่อนะฮะวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะแล้วก็ แชร์วิธีคิดนะฮะเผื่อท่านอยากจะนำไปใช้นำไปปรับปรุงแก้ไขในฟาร์มของท่านเองนะครับ โอเคครับ มาพูดถึง เทคนิคและวิธีการ แก้ไขไม่ให้เกิดปัญหาภายในโรงเรือนนะฮะนั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับแมลงแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับราเขียวนะครับ ราเขียวจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับ นั่นก็คือ ทีโอเคเดียมนะฮะแล้วก็ไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะฮะเพราะว่าจะนำไปใช้นะฮะเพื่อกำจัดศัตรูพืชนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ราเขียว2ชนิดนี้จะสังเกตง่ายๆคือจะมีสีเขียวอ่อนๆนะครับ แต่ถ้ามันมีจำนวนที่มากขึ้นมันก็จะเพิ่มเป็นสีเขียวเข้มนะครับรา2ชนิดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอย่างหนักนะฮะเพราะมันจะทำลายก้อนเชื้อเห็ดของเรานะครับราเขียวมันเป็นราที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขให้หายขาดได้นะฮะมีเพียงแค่ป้องกันแล้วก็ยับยั้งไม่ให้มัน บานปลายลุกลามบานปลายนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ามันเกิดแล้วนะครับ เราก็แค่ยับยั้งหรือว่าไม่ให้มัน <coughs> บานปลายนะฮะมากขึ้นนะครับเราก็จะมีพวกพายแก้วนะฮะมาผสมกับหัวเชื้อแล้วก็ มาช่วยยับยั้งหรือว่าจะเป็นพวก บาซิลัสพีเคต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นตระกูลของพายแก้วเช่นกันฮะ พวกนี้นะฮะ เขาก็จะคิดมาเพื่อที่จะมายับยั้งหรือว่ามาฆ่าเชื้อไม่ให้มันขยายลุกลามบานปลายขึ้นนะฮะ มันก็เลยถ้าพูดง่ายๆคือถ้ามันเกิดแล้วมันไม่สามารถที่มันจะแก้ให้หายขาดได้เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะฮะเราก็พยายาม ป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อไม่ให้มันเกิดนะฮะ การทำฟาร์มเราต้องเรียนรู้ ทุกๆจุดทุกๆอย่างในขั้นตอนการทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนำขี้เลื่อยมาหรือว่าส่วนผสมต่างๆนะครับ เราต้องเรียนรู้ส่วนผสมที่เขาใส่แต่ละส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นรำไม่ว่าจะเป็นภูไม้โดโลไมต์ยิปซัมสาเหล้านะฮะหรือว่าเป็นถุงเงินอะไรก็ตามนะเราพยายามเรียนรู้ว่า ส่วนผสมพวกนี้ทำไมเขาถึงเอามาใช้มันเพราะอะไรเหตุผลอะไรถึงต้องเอามาใส่เราต้องพยายามศึกษาพวกนี้ให้ได้ให้รู้นะฮะถ้าเรารู้จุดนี้เราก็สามารถ แก้ไขได้นะฮะ เราก็พยายามเช็คดีๆนะฮะ สาเหตุที่มันเกิดเราก็รู้ว่าขี้เลื่อยนะฮะเราก็พยายามร่อนให้มันสะอาดนะฮะอย่าพยายามเอา เศษส่วนต่างๆที่มันไม่เกี่ยวข้องมาผสมปนไปนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เกิด เชื้อโรคเกิดราเขียวได้นะฮะส่วนผสมต่างๆก็เช่นกันตรงไหนที่มันหมดอายุ เราก็พยายามอย่าใช้นะฮะวิธีการเก็บรักษานะฮะสำคัญคือวิธีการนึ่งนะฮะนึ่งเพื่ออะไรนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดราเขียวนะฮะถ้าเรานึ่งไม่สุกนะฮะถามว่า ปลูกเห็ดได้ไหมมันก็ปลูกได้แต่ว่าการป้องกันโรคป้องกันราเขียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะฮะเพราะอะไรเราถึงนึ่งให้มันสุกก็เพราะเหตุผลแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานในการทำเห็ดนางฟ้านะฮะเราต้องพยายามเน้นให้มันสะอาดเน้นให้มันถูกหลักเน้นเช็คทุกจุดนะฮะให้มันดี ตรงนี้มันจะเป็นการป้องกันในการเกิดราเขียวได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำโรงเรือนก็ดีนะฮะพยายามให้มันสะอาดนะฮะถ้าโรงเรือนเก่าก็พยายามทำให้มันสะอาดทำให้มันปลอดเชื้อนะฮะมันก็จะยับยั้งในการ เกิดโรคเหล่านี้ได้นะฮะส่วนปัญหาแมลงนะฮะเราก็พยายามนะฮะ อย่าให้มัน สกปรกมากรอบโรงเรือนนะฮะพยายามป้องกันนะฮะเขาถึงเน้นไปทำโรง EVAP นะฮะเพราะว่ามันจะป้องกันปัญหาแมลงได้ดีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีทุนเยอะเราก็ทำโรงแบบพื้นฐานนะครับเราก็ ทำให้มันสะอาดถ้ามันสะอาดส่วนมากมันก็ปัญหาแมลงมันไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้เราย้อนกลับไปคิดกลับไปดูนะฮะในวิธีหรือว่าขั้นตอน ต่างๆในการทำก้อนเห็ดนะครับว่าเราทำสะอาดหรือว่าถูกต้องหรือไม่ตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเราก็ต้องลองดูลองคิดดูนะครับ ส่วนที่2นะครับ เป็นการบริหารนะฮะ วิธีคิดเป็นการบริหารทำยังไงให้ฟาร์ม ของเรานั้นอยู่รอดโดยที่ไม่เจ๊งนะฮะ การที่ทำให้ฟาร์มอยู่รอดนั่นก็คือหมายถึงว่าต้องให้มีเงินหมุนเวียนในการใช้จ่ายอย่าลืมว่าการทำฟาร์มเห็ดมันต้องใช้เงินอยู่ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อเชื้อเห็ดก็ดีหรือว่าเป็นการซื้อส่วนผสมต่างๆนะฮะ ต้องใช้เงินทุนหมดนะฮะแต่ถ้าเงินทุนเราไม่เข้ามาเลยเงินไม่เข้ามามีแต่ออกเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหาร ทำฟาร์มเห็ดนางฟ้าถ้าเป็นไปได้ถ้ามันปัญหามันเยอะเราก็พยายามเพิ่มเห็ด ชนิดอื่นเข้ามาอย่างเช่นเห็ดขอนก็ดีเห็ดฟางก็ดีหรือว่าเห็ดโคนน้อยก็ดีนะฮะเราก็ศึกษามาเพิ่มเติมนะฮะ ถึงใจเราจะไม่ชอบเห็ดตระกูลอื่นชอบเห็ดนางฟ้าเราก็ต้องพยายาม ฝืนใจ ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่า ถ้ามันมีปัญหาเยอะพื้นที่ของเราเนี่ยสภาพของเราปัญหามันเยอะเราก็พยายามแก้ไขหรือว่าปรับปรุงเพิ่มส่วนต่างๆให้มันดีขึ้นนะฮะให้มันสามารถที่จะ ช่วยให้ฟาร์มเราไม่เจ๊งได้นะฮะ อย่างเห็ดโคนน้อยนะฮะมันก็ราคามันสูงเราก็ลดราคาลงมาฮะปลูกง่ายแต่ว่าข้อเสียมันก็คืออายุมันสั้นก็ต้องทำบ่อยๆนะฮะ เห็ดขอนนะฮะขั้นตอนการอาจจะยุ่งยากกว่าเห็ดนางฟ้าหน่อยแต่เราก็ต้องทำใจแต่ก็อย่าลืมว่าบ้านเรามันเป็นอากาศ ร้อนชื้นนะฮะเหมาะกับการทำเห็ดขอนนะฮะ ถ้าทำเห็ดขอนได้โอกาสเจ๊ง ไม่มีเลยนะฮะมีแต่จะทำให้เราสามารถที่จะขยายฟาร์มเราให้โตขึ้นได้ทำเห็ดขอนควบคู่เห็ดนางฟ้านะฮะแล้วก็ตระกูลร้อนชื้นเย็นชื้นเราก็สามารถทำคู่กันได้นะฮะไม่ว่าจะเพิ่มเป็นเห็ดโคนน้อยก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามศึกษาดูแล้วก็ เปิดใจนะฮะให้กว้างนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้สามารถมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในการใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปนะฮะผมเคยคิดว่าทำฟาร์มเห็ดนางฟ้าตอนแรกนะครับเคยคิดว่า วันจันทร์ทำโรงเรือนนี้ให้ออกดอกวันจันทร์ วันอังคารให้โรงเรือนนี้ออกวันอังคาร วันพุธก็ให้โรงออกวันพุธคือทั้ง7วันต้องให้เห็ดนางฟ้าออกทั้ง7วันก็คือประมาณสัก7โรงเรือนหรือ8โรงเรือนเพราะว่าเราก็รู้กันว่าเห็ดมันพักก้อนประมาณสัก8วันอาทิตย์หนึ่ง7วัน8วัน9วันประมาณเนี้ยฮะแล้วก็ออกใหม่ แต่อย่าลืมว่าความเป็นจริงกับความคิดมันต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นความเป็นจริงคืออะไรคือเราไม่สามารถที่จะควบคุมให้เห็ดมันออกแบบนี้ได้นะฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็สภาพที่เราทำให้มันนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราอย่าเพิ่งท้อนะฮะ ถ้าเราชอบเราได้เดินมาครึ่งทางแล้วเราก็ต้องไปให้มันสุดนะฮะอย่าให้คนอื่นพูดได้ว่า เราก็ แค่นั้นเราก็แค่นี้เราก็เป็นอย่างที่เขาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เราสามารถคิดแล้วก็ นำมาประยุกต์นำมาปรับปรุงใช้ได้นะฮะส่วนที่3คือสำคัญคือวิธีการคิดนะฮะวิธีการคิดก็อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าอะไรที่มันง่ายๆคนทั้งโลกเขาทำกันหมดนะฮะทำแบบเดียวกันหมดนะฮะก็เพราะว่ามันยากไงมันถึงไม่ค่อยมีใครทำ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำได้นะครับ และที่สำคัญ คือ ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ตัวคุณพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะสู้ ตัวคุณ ก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการ นะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันไม่ได้เหมาะแก่ผู้ที่อ่อนแอ มันเหมาะแก่ผู้กล้ามันเหมาะแก่ผู้ที่แข็งแกร่งนะฮะผู้ที่เอาตัวรอดได้เท่านั้นนะครับ ผู้ที่อ่อนแอไม่สมควรที่จะมาเดินบนถนนสาย แบบนี้สายความฝันแบบนี้นะฮะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะทำครั้งแรกแล้วประสบความสำเร็จเลยนะฮะถามว่ามีไหมมีแต่มันยากนะฮะ ก็คือ1ในพัน1ในร้อยแหละที่ว่าจะทำสำเร็จได้ในครั้งแรกนะฮะ ทุกคนที่เขาสำเร็จเขาก็ล้มมาทั้งนั้นแหละฮะล้มล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกนะฮะ เราล้มครั้งนี้เราเจ็บครั้งนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายของเราแน่นอนฮะ วันข้างหน้า เราก็จะต้องเก็บอีกเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เผื่อใจที่จะเก็บในครั้งหน้าทำใจให้มันชินชาอย่าไปกลัวกับ พวกนี้อย่าไปกลัวกับความเจ็บที่ต้องเจอเพราะยังไงเราต้องเจออยู่แล้วฮะอย่าลืมว่า ปัญหามันคู่กับความสำเร็จ ถ้าคุณปราศจากปัญหาความสำเร็จก็จะไม่เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพยายามคิดในด้านบวกให้มากๆนะครับทุกคน เป็นคล้ายๆคุณหมดเพราะฉะนั้น คุณก็ต้องแข่งขันกับตัวคุณแล้วก็แข่งขันกับคนอื่นเราก็ต้องเหนือกว่าทุกๆคนเขาไม่ไหวเขาท้อเขาถอยนั่นเรื่องของเขา แต่เราก็ต้องสู้ต่อในฉบับของเราเองนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เสมอไปผมก็ไม่ได้บอกว่าหรือว่าไม่ได้แนะนำว่า ยังไงก็ต้องสู้ต่อในด้านนี้ไม่ใช่ครับ ถ้าเรา ถามใจว่าเราไม่ชอบแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนที่จะทำอย่างอื่นควบคู่กันไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นกับตัวเรานั่นแหละครับ ว่าเราจะ ทำยังไงบริหารยังไงนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ดูเวลามันก็เหมาะแก่เวลาพอดีนะฮะไม่มากไปไม่น้อยไปผมก็พยายามเร่งรัดเวลานะฮะอาจจะมีการพูดเร็วทำให้แบบ ถ้อยคำไม่ค่อยชัดเจนยังไงผมในภูมิโกเมนก็ต้อง กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากไปถึงท่านที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากด้วยนะฮะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมก็หวังว่าวันหนึ่งจะมีผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเช่นช่องใหญ่ๆช่องอื่นๆนะครับสุดท้ายนี้ผมนายภูมิโกมินก็ต้อง ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะสู้ไปด้วยกันสู้ บนถนนแห่งความฝัน สายนี้ไปด้วยกันนะฮะผมก็หวังว่าวันหนึ่งพวกเราจะประสบความสำเร็จอาจจะมาช้าหน่อยแต่ผมก็หวังว่าถ้าเราไม่หยุดเดินยังไงวันหนึ่งมันก็ถึง นะครับสู้ๆครับมันเป็นทุกคนฮะเหนื่อยบ้างท้อบ้าง แค่อย่าถอยก็พอนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องฝากไปถึงท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามยังไงผมในภูมิโกมินก็ต้องฝากด้วยนะฮะฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะช่องภูมิแผ่นดินฟาร์มนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมในภูมิโกมินก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วค่อยพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ให้ล้ม กี่ครั้ง ก็ยังไม่ถอย หัวใจ สำออยไม่เป็น